สวัสดีครับท่านผู้ชม ก็ห่างหายท่านผู้ชมไปกว่า สอง สัปดาห์ครับ เนื่องจากทางช่องได้สมัครเข้าร่วมเป็น partner กับทาง YouTube และไม่ได้รับการอนุมัติโดยทาง YouTube แจ้งว่า คลิปของเราเป็นเนื้อหาที่ซ้ำแน่นอนครับว่าสื่อทุกสื่อ หากไม่มีโฆษณาหรือการสนับสนุนใดๆ ทางช่องก็ไม่สามารถที่จะอยู่ได้ครับ จากนั้นแอดมินได้ทำการยื่นเรื่องอุทธรณ์ไป และล่าสุดผลปรากฏครับว่า ทางช่องได้รับการอนุมัติเป็น partner และสามารถสร้างรายได้ได้แล้วทุกช่องทาง นั่นคือข่าวดีเป็นอย่างมากครับ ที่ช่อง ArmC4 จะเป็นสื่อในการนำเสนอข่าวสาร และบทวิเคราะห์ข้อเท็จจริงต่อไป ส่วนของช่อง อาร์ม จี ที เอ แอดมินจะพยายามนำเสนอคอนเทนต์ในรูปแบบอื่น เพื่อที่จะทำให้สามารถผ่านกฎเกณฑ์ของ YouTube และกลับมาสร้างรายได้ได้อีกครั้งครับท่านผู้ชม เพราะว่าถึงข่าวสารกลาโหมต่างประเทศ โดยเฉพาะสงครามในยูเครน ที่ดูเหมือนช่วงนี้ จะมีการโจมตีด้วยอาวุธพิสัยไกลจากยูเครน ต่อเป้าหมายในดินแดนรัสเซียมากขึ้น จะดูเหมือนครับว่า ที่ผ่านมาตลอดการโจมตีเป้าหมายดังกล่าว ไม่ว่าจะเป็นสนามบิน คลังน้ำมัน คลังอาวุธ และโครงสร้างพื้นฐานทางทหาร ฝ่ายรัสเซียโดยเฉพาะสื่อของรัสเซียมักจะออกมาให้ความคิดเห็นครับว่า กลุ่มควันไฟจากการโจมตีดังกล่าว มันเกิดจากเศษซากโดรนร่วงหล่นลงมา จากการถูกระบบป้องกันทางอากาศของรัสเซียสกัดกั้นเอาไว้ได้ แต่ทว่าความจริงก็คือความจริงครับ เมื่อมีรายงานล่าสุดออกมาครับว่า สื่อของรัสเซียในช่องเทเลแกรมชื่อ Two Major มีผู้ติดตามมากกว่า เจ็ดแสน คน ได้ออกมาโวยถึงความหละหลวม และความขาดแคลนระบบป้องกันทางอากาศของรัสเซีย หลังจากโรงกลั่นน้ำมันใหญ่เป็นอันดับ สี่ ของบริษัท ลอสเนฟ ในตูเอฟเซ และสนามบินโมโลโซฟ ที่ตั้งของเครื่องบินแบบซูสามสิบสี่ โดยกล่าวครับว่าที่ตั้งดังกล่าวมีเพียงปตอแบบซูสองสามสอง โดยปตอแบบนี้แอดมินสืบค้นพบครับว่า มันคือปตอขนาด ยี่สิบมิลลิเมตร รุ่นเก่าเก็บตั้งแต่ยุค หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ นอกจากนั้นก็มีปืนกลหนักถูกติดตั้งตามจุดต่างๆ และขีปนาวุธต่อต้านอากาศยานประทับบ่าระยะสั้นหรือแมนแพดคอยป้องกันเป้าหมายดังกล่าวเท่านั้น การโจมตีดังกล่าวเกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม ตอนกลางวันแสกๆครับ ซึ่งการโจมตีเป้าหมายแรกคือโรงกลั่นน้ำมันลอสเนฟในตูเอฟซีตั้งอยู่ทางตะวันออกเฉียงใต้ ริมทะเลดำห่างจากแนวหน้ากว่า ห้าร้อยสามสิบ กิโลเมตร ด้วยโดรนราว ยี่สิบ ลำ มีวิดีโอจากชาวบ้านถ่ายภาพเอาไว้ได้ ซึ่งหากท่านผู้ชมสังเกตแผนที่หากยูเครนส่งโดรนมาจากฝั่งขวาของแม่น้ำนิเปอร์มันต้องบินข้ามแนวหน้าของรัสเซียที่ยึดครองพื้นที่อยู่บินข้ามทะเลอาซอฟผ่านสะพานเคิร์ด โดยบริเวณดังกล่าวมันถูกติดตั้งเต็มไปด้วยระบบป้องกันทางอากาศของรัสเซียที่ทันสมัยทั้งระบบ เอส ห้าร้อย เอส สี่ร้อย เป็นต้น และแม้ว่าทางรัสเซียจะไม่ใช้ระบบ เอส ห้าร้อย กำจัดโดรนดังกล่าวแต่จากเรดาร์ของมันที่ทางรัสเซียเคลมเอาไว้ มันจะสามารถแจ้งเตือนการมาของฝูงโดรนดังกล่าวได้ในทำนองเดียวกันการโจมตีในวันเดียวกันอีกแห่งนั่นก็คือสนามบินโมโลโซฟด้วยโดรนกว่า หกสิบห้า ลำซึ่งสนามบินดังกล่าวตั้งอยู่ห่างจากแนวหน้าไปทางทิศตะวันออกของยูเครนราว สองร้อยเก้าสิบ กิโลเมตร โดยบริเวณที่ฝ่ายรัสเซียยึดครองอยู่มันคือดินแดนดอนบาสที่ประกอบไปด้วยโดเนตและลูฮานซึ่งสองเมืองดังกล่าวนั้นครับ รัสเซียให้ความสำคัญในการยึดครองและดูเหมือนครับว่า มันเต็มไปด้วยระบบป้องกันทางอากาศแต่ทว่า ฝูงโดรนของยูเครนกลับฝ่าระบบป้องกันทางอากาศของรัสเซียข้ามพรมแดนเข้าไปโจมตีสนามบินโมโลโซฟของรัสเซียจนเกิดความเสียหายจนได้การโจมตีดังกล่าวมีชาวบ้านถ่ายภาพเอาไว้ได้และพวกเขาได้เปิดเผยถึงฝูงโดรนที่กำลังบินโจมตีสนามบินดังกล่าวว่า มีเสียงระเบิดและเปลวเพลิงในสนามบินโดยมีเครื่องบินโจมตีทิ้งระเบิดแบบซู สามสิบสี่ ประจำการอยู่ที่นั่นจำนวนหลายสิบลำ การโจมตีดังกล่าวมีการเปรียบเทียบภาพถ่ายผ่านดาวเทียมก่อนและหลังการโจมตีซึ่งจะเห็นร่องรอยไหม้ในหลายพื้นที่ซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นคลังเชื้อเพลิงและคลังอาวุธ จากเหตุการณ์ดังกล่าวแอดมินมองครับว่า ยูเครนพยายามผลักดันให้เครื่องบินรบของรัสเซียหันไปใช้สนามบินอื่นที่ไกลพรมแดนของยูเครนขึ้น นอกจากนี้ยังเป็นการทดสอบระบบป้องกันทางอากาศของรัสเซียไปในตัวด้วย โดยสนามบินดังกล่าวนับตั้งแต่เดือนเมษายนเป็นต้นมามันถูกโจมตีด้วยโดรนมาแล้วถึงสามครั้งครับ ส่วนอีกเหตุการณ์หนึ่งซึ่งเกิดขึ้นเมื่อวันเสาร์ที่ ยี่สิบ กรกฎาคมที่เป็นการตอกย้ำความหละหลวมของระบบป้องกันทางอากาศของรัสเซียคือการโจมตีด้วยโดรนต่อสนามบินมิเลโลโวตั้งอยู่ไม่ห่างนะครับกับสนามบินโมโลโซฟ มีภาพการระเบิดและไฟลุกไหม้ที่คาดว่าจะสร้างความเสียหายอย่างหนักให้กับสนามบินดังกล่าวโดยชาวบ้านเปิดเผยครับว่า มีเสียงระเบิดเกิดขึ้นถึง สิบหก ครั้ง และแม้ว่ารัสเซียจะขาดแคลนระบบป้องกันทางอากาศแต่ทว่าพวกเขาก็ยังมีเครื่องบินรบจำนวนมากพร้อมที่จะบินเข้าไปโจมตีในดินแดนของยูเครนซึ่งสิ่งนั้น ทำให้ยูเครนที่กำลังจะได้รับเครื่องบินรบ multirole fighter แบบ เอฟ สิบหก ต้องคิดหนักและมันมีโอกาสสูงครับที่เครื่องบินรบแบบ เอฟ สิบหก จะพบกับเครื่องบินรบแบบซู สามสิบห้า ของรัสเซีย โดยมีรายงานจากสื่อของรัสเซียโดยวาซิลี โปโซโลฟ ผู้เขียนบทความในเว็บไซต์การทหารอดีตเจ้าหน้าที่กลาโหมของรัสเซียได้กล่าวครับว่า นักบินรัสเซียถูกฝึกฝนและมีประสบการณ์ในการรบมากที่สุดในโลก แม้ว่านักบินยูเครนจะมีประสบการณ์กับเครื่องบินแบบ เอฟ สิบหก กว่า หนึ่งร้อย ชั่วโมง ก็ใช่ว่าจะมีความสามารถพร้อมรบได้เท่า และแม้แต่เครื่องบินแบบ เอฟ สิบหก ที่ใช้นักบินของสหรัฐเอง ก็ยังขาดประสบการณ์ในการรบจริงเช่นกัน เขากล่าว ด้านสื่อทัสของรัสเซียก็กล่าวไปในทิศทางเดียวกันว่าเครื่อง Su สามสิบห้า ของพวกเขา มีความสามารถมากกว่าเครื่องบินรบแบบ เอฟ สิบหก อย่างไรก็ตามครับ แอดมินมองครับว่า แม้เครื่อง เอฟ สิบหก และนักบินยูเครนจะมีความสามารถน้อยกว่าจริง อย่างที่สื่อรัสเซียพูด แต่การรบในยุคปัจจุบันมันไม่ได้วัดกันระหว่างการดวลระหว่างเครื่องไฟเตอร์ของทั้งสอง แบบตัวต่อตัว เครื่องบินรบในปัจจุบันอาศัย Data Link ในการรับรู้สถานการณ์ เครื่องบินรบของรัสเซียอาจถูกสอยร่วงจากระบบ Patriot ก่อนที่เรดาร์ของ เอฟ สิบหก จะตรวจจับได้ก็ได้ และอีกอย่าง บทบาทของเครื่องบินรบจากชาติยุโรปที่ส่งมอบให้กับยูเครน แอดมินมองครับว่า มันจะถูกนำไปใช้ในการปล่อยอาวุธจากระยะไกล โจมตีเป้าหมายบนภาคพื้นดินและผิวน้ำมากกว่ามุ่งไปวัดผลพลังกัน ระหว่างเครื่องบินรบจากฝั่งรัสเซียครับท่านผู้ชม และนั่นก็คือข่าวสารและสาระที่นำมาฝากท่านผู้ชมครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ด้วยครับ ขอบคุณครับ